ดังขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นไอคอนแบบชักกี้เลยครับผม แบบเดียวกันนะครับผม มันทำให้นึกถึงตุ๊กตาบาร์บี้นะฮะ เวอร์ชั่นที่มันร้ายกาจอะนะครับผม เสียงแบบแอ๊บๆร้ายกาจอะไรเงี้ย เออ มันดูดูดีอะ <chuckles> ที่มาที่ไปเหตุผลรองรับทุกอย่างเนี่ย หนังเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะ หนังเรื่องนี้นะครับสนุกแบบอเมริกันสไตล์นะครับผม หนังยุค แปดสิบ เก้าสิบ สนุกแบบนั้นนะครับผม การเล่าเรื่องบทหนังแล้วก็สื่อสารกับอารมณ์ของคนดูเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมเลย มันก็มีข้อดีของมันหุ่นยนต์น่ะ แต่มันจะดีสู้เท่ากับสิ่งมีชีวิตไม่ได้นะครับผม นี่นะฮะอย่าลืมนะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ความรู้สึกจิตใจ และที่สำคัญจิตวิญญาณนี่ฮะ ที่หุ่นยนต์เนี่ยมันไม่มีนะครับผม อลิสันวิลเลียมนะครับ เป็นหนังของเธอนะครับผม อลิสันวิลเลียมเนี่ยเธอโด่งดังจากเรื่อง Get Out นะครับผมเป็น สวัสดีครับ เจ้าป่าเขย่าโลนะ วันนี้จะมารีวิว Megan นะ หนังของค่าย Blumhouse Production นะครับผมหนังเรื่อง Megan เนี่ยจะดีหรือร้ายยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังกันนะครับผม ด้านแรกนะฮะคุณภาพงานสร้างนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับมีคุณภาพงานสร้างที่โดดเด่นนะครับในด้านไหน ด้านของหุ่นยนต์ Android เนี่ยที่หนังเรื่องนี้อ่ะใช้คนแสดงนะครับ แล้วก็ผสมกับ ซี จี นะครับผมมันทำให้งานนะที่ออกมาบนจอภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นความสดใหม่นะครับผมผมมองว่ามันมีความสมจริงนะครับผมผสมกับความเนียนตานะครับผมที่คอมพิวเตอร์นะฮะเข้ามาช่วยนะการเคลื่อนไหวนะฮะของสีหน้าแล้วก็แววตาเนี่ยออกมาได้ดีเลยแล้วก็แปลกใหม่ดีดูสมจริง ดูไม่ fake นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งคือด้านเสียงของตัวน้องเมแกนนี่ฮะมันมีการพากย์นะครับผมเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไอเสียงพากย์เนี่ยฮะผมมองว่ามันเหมือนกับเป็นเสียงหุ่นยนต์นะครับผมอืมหุ่นยนต์ที่ดูไม่เป็นธรรมชาติแบบมนุษย์เกินไปนะครับผมเป็นหุ่นยนต์นะแล้วแล้วแล้วดูมันเข้ากับตัวหุ่นยนต์อะเออที่ตัวมันเป็นผู้หญิง แล้วก็ใส่ชุดน่ารักอะไรของมันเนี่ยเสียงเนี่ยดีนะครับผมมันทำให้นึกถึงตุ๊กตาบาร์บี้นะฮะเวอร์ชั่นที่มันร้ายกาจอะนะครับผมเสียงแบบแอ๊บๆร้ายกาจอะไรเงี้ยเออมันดูดูดีอะ <chuckles> ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็ ซี จี นะครับผมทำให้เนียนแล้วก็เสียงตัวของเมแกนเนี่ยผมมองว่าเป็นไอคอนได้เลยนะฮะของวงการหนังฮอลลีวูดแบบพวกชักกี้เลยอะนะครับผมถ้าเกิดมีภาคต่อๆมานะครับแล้วภาคสองภาคสามเนี่ยเกิดมันดังขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นไอคอนแบบชักกี้เลยฮะผมแบบเดียวกันนะครับผมผมมองว่าเธอสุดยอดจริงนะฮะต้องยอมรับเลยนะคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทำให้เธอดังเลยอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมแล้วผมมองว่าต่อจากนี้เธอจะมีงานเยอะขึ้นนะครับผมในแนวทางหนังสยองขวัญแล้วก็ ทำให้คนจดจำเนี่ยได้แบบแอนนาเบลพวกนี้แต่แอนนาเบลน่ะมันพูดจาอะไรไม่ได้ไง มันเป็นแค่ตุ๊กตาอยู่นิ่งๆเงี้ย อันนี้ตัว Megan เนี่ย มันเป็นลักษณะแบบชักกี้ คือมันพูดได้มันเคลื่อนไหวได้อะไรเงี้ย อืม
Hi, Megan.
ถ้าเกิดภาคสองภาคสามเนี่ยทำออกมาได้ดีอ่ะก็เป็นไอคอนได้เลย ระดับเดียวกันนะ ชั้นเดียวกันเลยนะครับนี่ฮะต้องติดตามดูกันต่อนะว่า ทางค่าย Blumhouse นะครับผมแล้วก็ Atomic Monster นะ สตูดิโอของเจมส์วานนะครับผมจะปั้นภาคสองภาคสามออกมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่มีข่าวคราวนะครับว่าน่าจะทำออกมานะครับผมต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ต่อมานะบทหนังและการเล่าเรื่อง คือหนังเรื่องนี้มีการเล่าเรื่องที่ดี คือบทเนี่ยดีด้วยแล้วก็สอดรับกับการเล่าเรื่องของผู้กำกับนะครับผม ไปได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ smooth มากเลยนะครับผม คือไอหลักการของหนังอ่ะองค์หนึ่งองค์สององค์สามน่ะมันมีอยู่แล้วฮะตามสูตรตรงนี้ แต่ว่าไอการใส่แรงจูงใจเหตุผลมารองรับนะครับผมมีที่มาที่ไปนะครับผมที่ชัดเจน สมจริง ดูมันอินกับคนดูได้ connect กับคนดูที่มาที่ไปเหตุผลรองรับทุกอย่างเนี่ยหนังเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะอืมนะครับผมดีเลยอ่ะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคนดู มีเหตุผลแรงจูงใจมารองรับทำได้ดีเรื่องเนี้ยตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วก็คล้ายๆหนังกับยุคยุคแปดสิบ เก้าสิบน่ะที่มีลักษณะของของโทนแล้วก็ feel อย่างเนี้ยแปดสิบ เก้าสิบนะครับนะครับมันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกอยากจะติดตามแล้วก็สนุกไปกับหนังตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยนะครับผมตรงนี้นะ
Okay.
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่กระชับเกินไป
Your goal
แล้วก็ไม่เลื่อยเปื่อยเกินไปกำลังดีเลยฮะทุกอย่างอ่ะการเล่าเรื่อง
Is that a doll?
แล้วก็บทหนังนะตอนจบเนี่ย
Android. Megan.
ลุ้นระทึกนะครับผม
Can't believe you made
จนวินาทีสุดท้ายมีการแบบอ่าหักไปหักมานะฮะ สองสาม ครั้งนะครับผมแล้วก็จบในตัวนะครับผมและมีเปิดปลายไว้อาจจะทำภาคต่อนะฮะบทหนังและการเล่าเรื่องผมเลยชอบนะครับต่อมานะครับผมทีมนักแสดงนะทีมนักแสดงเรื่องนี้อาริสันวิลเลียมนะครับเป็นหนังของเธอนะครับผมอาริสันวิลเลียมเนี่ยเธอโด่งดังจากเรื่อง Get Out นะครับผมเป็นตัวร้ายเป็นดาราสมทบหญิงแต่เรื่องนี้เธอก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเป็นดารานำหญิงเลยนะครับผมดารานำหญิงเลยนะแล้วก็เธอร่วมงานกับสตูดิโอเดิมก็คือ Blumhouse นะครับผมนะแต่ในเรื่องนี้เธอโชว์ศักยภาพได้มากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้อ่ะเธออ่ะต้องเล่นในหลายบทบาทแล้วก็หลายหน้าที่ทั้งในเรื่องบทบาทของน้า ที่ดูแลหลานนะครับผม แล้วก็บทบาทของคนพัฒนาหุ่นที่ต้องทำงานกับบริษัทที่พยายามอ่ะ อ่า จะ จะ จะบีบคั้นนะครับผมเธออ่ะให้ออกหุ่นตัวใหม่มาเพื่อทำกำไรให้กับบริษัทนะครับผม ในมุมมองของอ่ะ ต้องมีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน อืม ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับผม นะ แล้วก็มี มีการแสดงกับ อ่า ในทีมที่ร่วมกันพัฒนาหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย คือหนังเรื่องนี้อ่ะเป็นหนังของเธอ อืม จริงๆนะฮะ เป็นหนังของเธอเลย เธออ่ะแบกหนังในทุกๆด้านเลยฮะ นะครับผม ในเรื่องของดราม่าระทึกขวัญด้วยต้องเล่นกับ Megan นะฮะ อืม นะครับ เรื่องของครอบครัวหลานกับน้า เรื่องของการทำงานในบริษัทที่ต้องเจอกับเจ้านาย แล้วก็เพื่อนๆร่วมงาน นะ ต้องไปรับมือกับ อ่า สังคมสงเคราะห์ อืม รับมือกับเพื่อนบ้าน ตำรวจด้วย คือผมมองว่า เธอสุดยอดจริงนะฮะ ต้องยอมรับเลยนะ คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทำให้เธอดังเลยอีกครั้งหนึ่งนะฮะผม แล้วผมมองว่าต่อจากนี้เธอจะมีงานเยอะขึ้นนะครับผมในแนวทางหนังสยองขวัญนะฮะ นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเธอเล่นแค่มิติเดียว แต่จริงๆแล้วอ่ะ พอมานับดูจริงๆอ่ะ เธอเล่นหลายมิติมากเลยนะ มี สี่ถึงห้า มิติเลยนะฮะ เธอเล่นหนังเรื่องนี้ เจสันวิลเลียม สุดยอดนะครับผม แล้วทีมนักแสดงคนอื่นๆนะ ตัวของ อ่า ไวโอเลตแม็กโกรนะ ที่เป็นหลานนะ มันดูสนุกขึ้น ไม่ใช่ว่าเอสันวิลเลียมเนี่ยโผล่มาคนเดียวนะครับผม อ่า ไวโอเลตแม็กโกเนี่ยก็คอยมาสอดรับนะครับผม มาสอดรับ มา มาเล่นกับ Megan นะครับผม เป็นมิติของความผูกพันระหว่างหุ่นยนต์นะครับผม แล้วก็ตัวของ ของตัวหลาน อืม นะฮะ เด็กเล่นกับตุ๊กตาอะไรเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยดีนะครับผม แล้วก็ตัวของแอมมี่โดนัลนะ ที่เล่นเป็น Megan อันนี้ก็เต้นสมันเลยนะครับผม แล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยทำได้ดี คือมันไม่ใช่ตุ๊กตาเดินอ่ะ มันเป็นหุ่นยนต์เดินนะฮะ นะครับ คือผมยอมรับเลยทีมนักแสดงเนี่ยดูไปทางไหนเนี่ยก็ดีไปหมดเลย แล้วก็มาสอดรับเรื่อยๆ พออ่ะ ตัวของเอสันวิลเลียมเนี่ย ตัวของน้าเนี่ยหายไปเนี่ย มันก็จะมีตัว Megan ตัวของไอ้หลานเข้ามาสอดแทรกนะครับผม เนี่ย หนังเนี่ยทีมนักแสดงอ่ะค่อนข้างดีเลย แล้วก็ทำให้หนังอ่ะดูสนุก ดูไม่เป๋ ดูแล้วมันน่าติดตาม ทีมนักแสดงเนี่ยผมชอบนะครับ ชอบทุกด้านเลย สามด้านละ ต่อมานะ ความสนุกตามแนวหนังนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ สนุกแบบอเมริกันสไตล์นะครับผม หนังยุค แปดสิบ เก้าสิบ สนุกแบบนั้นนะครับผม การเล่าเรื่องบทหนัง แล้วก็สื่อสารกับอารมณ์ของคนดูเนี่ย ทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผม ถึงขั้นดีเลยฮะ ตรงนี้นะครับ จริงๆน่ะผมจะให้ชอบมากด้วยนะฮะความสนุกเนี่ย แต่ผมมองว่าหนังเรื่องนี้มันยังขาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือเรื่องของข้อคิดคนดู ที่ดูจะไม่ค่อย พีคเท่าไหร่ อยู่ในระดับดีนะฮะข้อคิด แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าอุ้ยสตันคนดูแบบ อิมแพค มากยังไม่ใช่ถึงขั้นนั้นตรงนี้นะถ้าเกิดข้อคิดคนดูดีเนี่ยผมให้ชอบมากเลยแต่ข้อคิดคนดูอ่ะยังไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ยังคงทำเนียมนะครับผม ตามสไตล์หนังหุ่นยนต์ที่เคยเล่ากันมาแล้วที่หุ่นยนต์เนี่ยเป็นตัวร้ายก็คือสั่งสอนมนุษย์ว่า มนุษย์เนี่ย ต้องออกแบบหุ่นยนต์ให้ดีๆอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับผมไม่งั้นน่ะหุ่นยนต์น่ะ มันจะก่อการปฏิวัติ แล้วก็ทำร้ายผู้สร้างนะครับผมมันก็อยู่ในคอนเซปต์นั้นก็คือหุ่นยนต์เนี่ยทำร้ายผู้สร้างทำร้ายมนุษย์ แล้วก็แหกกฎออกมาเรียนรู้ด้วยตัวเองจนเอาชนะมนุษย์ได้ มันก็เคยมีหนังอย่างนี้ออกมาละ Terminator อะไรเยอะแยะนะฮะผมหนังยุค ก่อนหน้านี้ตรงนี้แหละ ที่ หนังอ่ะ มันไม่ค่อยได้อะไรตรงข้อคิดนะแต่ความสนุกการเล่าเรื่องทีมนักแสดงคุณภาพงานสร้างบทหนังทุกอย่างอ่ะค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมานะคุ้มค่าตั๋วไหมคุ้มนะครับหนังเรื่องนี้คุ้มนะครับผมหนังดูจอใหญ่นะครับผมแล้วก็บรรยากาศของหนังน่ะตามสไตล์แล้วก็คุณภาพบัมเฮาส์ ที่ ดีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้นะครับดีเลยครับ บรรยากาศของหนัง นะครับ ผมมองว่านะฮะถ้าเกิดดูในทีวีในคอมเนี่ยไม่น่าจะจะอินแล้วก็สนุกได้อารมณ์เท่าไหร่ นะครับหนังเรื่องนี้ต้องดูในโรง อย่างต้นปีที่แล้วอ่ะมันมีเรื่องของ อ่า Black Phone นะครับ ของ Blumhouse ถ้าเกิดถามว่าชอบเรื่องไหนมากกว่านะฮะ Megan กับ Black Phone อ่ะ ผมชอบเรื่อง Megan มากกว่านะครับผมอืมน่าผมชอบมากกว่าด้วยเพราะมันเป็นบทสดใหม่ Original Screenplay นะ Black Phone เนี่ยทำจากหนังสือของ Stephen King นะครับผมแต่ Megan เนี่ย เขียนคือบทขึ้นมาใหม่แล้วก็เล่าเรื่องได้สนุกนะครับผมสนุกมากเลย เป็นหนังแบบฮอลลีวูดสไตล์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะห้ามพลาดนะครับผมดูในโรงได้แล้วนะครับ นะครับหนังให้คนดูนะฮะของเล่นนะครับเป็นเพื่อนยามเหงาแต่มันไม่มีชีวิต จิตใจนะครับผมเหมือนสิ่งมีชีวิตนะครับผมต้องอย่าลืมข้อนี้นะ เป็นของที่อยู่กับเด็กยามเหงา แต่มันไม่มีชีวิตจิตใจนะครับ มันเป็นแค่ของของเล่น นะครับผม ไม่ได้มีจิตวิญญาณ ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรนะครับผมมันจะต่างกับสิ่งมีชีวิตเช่นหมาแมวนะครับผม อ่าซึ่งมันมีชีวิตมีจิตใจ มีความรู้สึกนะครับผมตรงนี้แหละฮะ เป็นจุดที่แตกต่างแล้วคนเนี่ยอย่าหลงลืมนะครับว่า หุ่นยนต์เนี่ยมันไม่มีตรงนี้ มันก็มีข้อดีของมันหุ่นยนต์น่ะ แต่มันจะดีสู้เท่ากับสิ่งมีชีวิตไม่ได้นะครับผมนี่นะฮะอย่าลืมนะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตความรู้สึกจิตใจ และที่สำคัญจิตวิญญาณนี่ฮะที่หุ่นยนต์เนี่ยมันไม่มีนะครับผมนี่นะฮะอย่าลืมข้อคิดตรงนี้ที่หนังอ่ะ พยายามให้กับคนดูนะครับสรุปนะฮะผมสรุปภาพรวมนะครับ ผมชอบนะครับสำหรับMeganดูกันได้แล้วนะในโรงหนังทั่วๆไปนะฮะเมเจอร์และ เอส เอฟ นะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ